This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
นี่คือสถาน เลี้ยงเด็ก
You have one
โอ้อ่าน ไม่ทัน
new client message.
ใช้ เมาส์เพื่อมองไป
Oh, hello.
รอบๆ
I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
คุณคิดว่าผมจำได้หมดไหม เขาบอกว่า เลขสิบหมายถึงห้องสิบเหรอ เออ มีกระถางต้นไม้ ถูกปะเออเออโอเคโอเค ขอโทษที่ขว้างกระถางนะคะ อันนี้คืออะไร ว้าว ใส่ชุดไหนดี เลือกได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ฉันน่ากลัว โจรสลัด อันนี้แหละ บาร์บี้ เจนอะไรเด็ก อันนี้เจนเลย เจนอัลฟา เจน เจนอะไรวะ มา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  โอ้เชี่ย ฮัลโหล เชี่ย กินแล้วขี้ เปลี่ยนเสื้อ อุ้ย เฮ้ย มันลงชักโครกไปปะวะ น้องชื่ออะไรนะ อุ้ย เราต้องไปเปลี่ยนนะเว้ย มันเหม็นตูด นิดนึง แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวแป๊บเดียว happy happy ดูทีวีวะ น้องไม่ดูอ่ะ น้องจะดูกู ไป แล้วทำอะไรต่อ พาน้องไปนอน ชั้นบนปะ เล่นหน่อยไหม อุ๊ยมงกุฎเรืองแสง น้องหน้าตาสดใสสุดๆ จริง พาน้องไปนอน เฮียแล้วน้องวาร์ปได้ด้วย ห้องนี้เหรอ โอเค แล้วเปลี่ยนชุดปะ ขอเปลี่ยนชุด วันนี้ใส่สีชมพู วันพรุ่งนี้ใส่สี พรุ่งนี้เล่นโจรสลัดกัน Let's go อ๋อลืมปิดประตู ดีไม่ต้องปิดไฟ รอเงินรอเงิน ก็เดี๋ยวไม่ค่อยมีเลยอะ ฮัลโหล เชียร์เด็กร้อง พี่กำลังไปน้อง ทำไมกูได้ยินเสียงเปิดประตู อ๋อ อีเหี้ย ข้างบนเหรอ เสียงมันอยู่ข้างบนเลย โอ้ มันไม่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ กุญแจน่าจะอยู่ข้างล่างเหรอ เอ้า โอ้ น่าบึ้งจัดอะ แล้วเสียงแม่งเหมือนอยู่ข้างบนอะฮัลโหล แล้วหูกูไม่ดี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เขาไปนอนนะน้อง ฮะฮะ ไม่ชอบเหรอ อยากได้ตัวใหม่วะ วันนี้เป็นน้องกระต่ายไหม ไม่เอาเฮียอะไรเลย
A few moments later.
บทที่สองฉากที่หนึ่ง มีหลายฉากเหรอ อุ้ย มันเล่นกูเลย น้องเล่นกูแล้วขังกูด้วย ขังกูด้วย โอ เอ็ม จี อ้า โอ้ย มันน่าเบื่อเกินไปใช่ไหม ฮึ น่าเบื่อกันไปใช่ไหม เล่นอะไรสนุกสนุกไหม รู้ไหมว่าตดกับไฟอะ อยู่ด้วยกันแล้วจะเป็นยังไง หืม สนุกเลย happy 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 ได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อม อุ้ย เดี๋ยวพี่มา น้อง เมื่อกี้เหมือนมึงจะลุกนะ เนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ ฮัลโหล น้องพี่จะบอกว่า ผ้าอ้อมมันติดลูกตาด้วย กูวิ่งไม่ได้อะ ไอสัตว์ไปไหนแล้ววะ มันจะอยู่กับตูดดีๆเลย หรือให้กูฉีกเป็นชิ้นๆ อ๋อ พี่มาแล้วน้อง ตูดอาจจะเฉยๆสักหน่อย โอ้ อู้อู้อู้ป๊อปปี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 ้ แค่นี้เหรอ พาไปนอนอ่ะ เมื่อกี้เห็นแล้วอะ ป๊อปปี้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 โอ้ โอ้ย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 กูต้องโอยยังไงวะ อุ้ยร้องได้ด้วยเหรอ I'm sorry โอ โอโอโอ้ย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  อูอีอีอาอี ตามหาหนังสือนิทานและนั่งลง เคปิดประตู น่าบึ้งเร็วอ่ะกูไม่น่าขว้างเลย ขยับเป็นของเล่น <laughs> เจ้าชายกับกระต่ายน้อย อุ้ยน่าจะเอาตุ๊กตากระต่ายมาให้
When the rabbit came to visit.
เมื่อเจ้าชายมาเยี่ยม เจ้าชายเอ่ยได้เวลาเล่นแล้ว แต่ดวงตาสีแดงคู่นั้นทำให้เธอกลัว และเธอไม่อยากอยู่ที่นี่ พุ่งออกไป พุ่งไปยังทางออก เจ้ากระต่ายน้อยกระโดด เจ้าชายวิ่งตามเธอไปและกรีดร้อง หยุดเธอ แปลแปลกๆปะ โอ้ โอ้ นี่ไงกระต่าย กระต่าย กระต่าย มันไม่หนีหรอก นี่ไง เออ โออีโออี โออีโออีโออี กูต้องงานต่อไปเลย กระต่ายไม่หนีไปไหนหรอกเออ
Through dark corridors.
เขาไล่ตามผ่านทางเดินมืดๆ โดดโดดโดด การหลบหนีที่ไร้ประโยชน์ โดดโดดโดด วนไปรอบๆราชวัง เข้าและออกไปจากสายตา โดดโดดโดด เจ้าชายจับเธอไม่ได้ จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เจ้ากระต่ายแอบออกไปทางประตู และหายไปตามทางเดิน เจ้าชายตะโกนข้าต้องการเพื่อนใหม่ เอามาอีกเดี๋ยวนี้ อีกคนหนึ่ง ข้าจะหามาอีกไม่ต้องกังวล แม่ผู้รักและห่วงใยตอบเขาไป อ๋อ แม่ตามใจแล้วตัว เฮ้ย แม่เป็นคนเขียนนิทานเกี่ยวกับ เบบีคนนี้หรือเปล่าวะแม่งขายเจ็ดอะ โดดีโดลาดีโดดีโดลาวาเตมวะตงเสียงอะไรเสียงกล พักผ่อนพักผ่อน วันนี้รายการอะไรดีครับ The Avenger of the Very Scare Little Rabbit โอเคครับ เฮ้ย จะเป็นของที่ดูในทีวีดิ อี ใครสั่งมา วางกล่องไว้บนโต๊ะทานอาหาร อือ บุย สวัสดีนะ สวัสดีครับ หุย ลูกตาเหรอ เหมือนลูกตาเลยวะ คืนที่สาม น้องจะโชว์ความฝันให้ดู เก็บแมวยังไม่เท่าไหร่เลย Skibidi Toilet อะจริง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดน้องกัน วันนี้ใส่เป็นชุด ชุดนี้เลย สุดตึง สุดโหด สุดเท่ วันนี้มาแปลกนะไม่ได้เล่นเอล จริง พักเอลบ้าง จะจะเสียสติไปมากกว่านี้ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรหลอนเลย เมื่อกี้เหมือนหลับตาปืนนิดนึง <laughs> น่ากลัวว่าจริง ฟ้าผ่าเหรอ ผ่าแรงไปเปล่า อี๋ ตกใจหมด อุ้ย โอเอ โอเอ ยิ้มหยองหยอง บ๊ายบาย หาอะไรกินดีกว่า ขนมปังชีส ขนมปังชีส อันนี้คือ ขนมปัง กินได้เหรอ แล้วชีสอยู่ไหนอะ ชีสน่าจะอยู่ในตู้เย็นปะเฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อรูปตรงนี้มันเปลี่ยนไปด้วย อือหือ เกี่ยวกับกระต่ายอะ ชีสเนี่ยหู น่ากินว่ะ แล้วก็ประกบเหรอ แดกไงวะ เอา ไม่เป็นไร เชื้อโรคยังไม่เห็นเว้ย อืม
A few moments later.
What? เอ้า เออโอ้ขอโทษนะคุณนะ ขอโทษ ขอโทษ อ๋อ โอเค โอเค Feed me ป้อนน้องสิเจ้ามอนสเตอร์ โห น้องก็อยากกินขนมปังเหรอ อุ้ย อะไรอ่ะ เออ What?
A few moments later.
เฮ้ย โห โอเค มาไงไม่รู้แต่กูมาแล้ว แสดงว่าแซนไม่ผ่านด่านนี้อยู่ จากประสบการณ์ การเล่นเกม เอฟ พี เอส First Person อุ้ย ไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วยวะ อุ้ยโห ห้องไหน ออกกูออกมาข้างนอกเหรอ โอโอเอ เอ กูไม่น่าใส่ skin นี้ให้มึงเลย แม่งโคตรหลอนอะ โอโอเอเอโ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 อเอเอ โอโอโอเอเอ โอ โอโอเอเอ โอโอโอเอเอ สนุกไหม พยาธิ ทุบกระจกฉุกเฉิน ข้างบนเหรอ แม่ นี่เหรอ โอ้ อ๋อ ไอ้เหี้ยจุกนม จุกนมซาตาน น้องหิวนมหมู โอ้ ไอ้เหี้ยมันโคตรหลอนเลย พาน้องไปนอน คุณแม่ไป ไปพบสามีที่ไหนคะ สามีเป็นใครคะเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรดื้ออะ โคตรดื้อโคตรดื้อ โอ้ยพยาธิ เหมือนแดกลาบอ่ะ โอ โอเอเอโอโอโอเอเอโอโอเอเอโอโอโอเอเอ ตุ๊กตาที่ถูกต้อง แมวดำเหรอ แกะเหรอ กูเกลียดพยาธิว่ะควย หยิบผิดจะเป็นเลย แมวดำ หรือเปล่า อุ้ย งั้นก็ แกะเหรอ เอ้ย แกะจริงด้วย ตามหาหนังสือนิทานและนั่งลง อิ๋ว คุณแม่คะที่หลังเลย อย่าให้น้องกินซอยจุเยอะหลาย หิวลาบเลย จริง เจ้าชายกับเจ้าแกะ มันหนาวเหน็บไปทั้งปราสาท แสงจันทร์สาดส่องไปทั่ว สายลมพัดผ่าน ไม่นะ ผ้าม่านปลิวสะบัดเปิดออก เจ้าชายน้อยอยู่บนเตียงของเขา แต่นอนหลับไม่ลง เขาจึงเรียกหาแม่ของเขา ช่วยออกไปตามหาแกะของข้าที นี่แม่หรือคนใช้น้อง ข้ากระหาย เจ้าชายกล่าว เจ้าแกะจึงไปนำเครื่องดื่มมา ข้าสกปรก เจ้าชายกล่าว เจ้าแกะจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา ข้าเหนื่อย เจ้าชายกล่าว ขอข้านับเจ้าที หนึ่ง สอง สาม มีอีกเรื่อง เจ้าชายกล่าว ก่อนที่ข้าจะไปนอน เขาเปิดดวงตาสีแดงและหันไปทางเจ้าแกะ มาร่วมฝันไปด้วยกันสิ มาอยู่ในหัวข้าตลอดไป เจ้าแกะเดินไปอย่างเชื่อฟัง จิตใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เจ้าชายหิวลาบจบละ แกะคนนั้นเหรอ แกะคนนั้นก็คือ กู
Good night.
Good night. โจ โห กูกลายเป็นแกะนี่เอง